ครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ช่องอรุณาฟาร์มครับ มื้อนี้ครับมาพ้อกับเสี่ยโตปืนโตครับ มื้อนี้หว่านปุ๋ยเองครับ มื้อนี้เครื่องใส่ปุ๋ยฮ้างพี่น้อง หว่านเอาพี่น้อง หยังเนาะ อุปกรณ์ก็มีฮ้างได้ครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นปลูกมันนะครับ ปลูกพันธุ์หยังครับนี่ 89 890 บ่ครับ เออ พันธุ์ 890 ครับผม หัวดีครับ หัวส่ำแขน เออ ส่ำขาไปแล้ว ได้จักตันครับอยู่นี่ 20 ตัน อยู่นี่ บ่ โอ้ หนุ่มรุ่นใหม่ครับพี่น้อง เป็นเกษตรกรครับ จบปริญญาตรีนะครับ ผันตัวมาเป็นเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านครับพี่น้อง ลูกเมียบ่มีครับ โอ้ มาดูครับนะครับ แต่ว่าเงินฝากหลายเลยพี่น้อง หลายล้านแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับเนาะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับเด้อ โสด นี่นะครับ ตะกี้เพิ่นเป็นป่าครับ เบิกแปลนนะครับพี่น้อง ปกติมันก็มีเครื่องใส่ปุ๋ยเลยครับพี่น้อง พอดีมันฮ้าง เลยได้หว่านเองนะครับ ผู้ใดสำหรับเกษตรกรนะครับ ปลูกมันเนาะ ครับ โอ้ เพิ่นหว่านนาเติบนะครับ ห้องเพิ่น ก็เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างครับ หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับ มื้อนี้ก็เพิ่นว่าเพิ่นปลูกไปแล้วครับ ส่วนหนึ่ง นี่ก็สิมาปลูกมันแล้วซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้องนี่ หว่านปุ๋ยยกร่องแล้วก็สิมาเสียบเด้อบาดนี้ โอ้ จ้างก็บ่จ้างเด้ เสียก็ได้ คนงานก็หายากพี่น้อง พุ้นผู้หนึ่งก็กำลังปั่นอยู่พุ้นพี่น้อง จอห์นเดียร์นะครับ หม่องปลูกบักพริก อันนี้ก็ปลูกมันนะครับพี่น้อง โอ้ ดูครับ เกษตรกรก็ได้ ทางพุ้นก็จะเป็นฟาร์มงัวครับพี่น้อง ต่อไปพุ้นก็จะเป็นวัดปู่นะครับ สำหรับไผนะครับ สนใจเนาะ สิมาไหว้หลวงปู่นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆ อรุณาฟาร์มนะครับพี่น้อง ก็มาหลายครับ มาแต่ทางไกล จอห์นเดียร์มาแล้ว โอ้ คือปั่นเป็นคลองเนาะ คือบ่เรียบเนาะ นะครับ มือใหม่หัดขับครับพี่น้อง อันนี้ก็หนุ่มใหม่ไฟแรงกันพี่น้อง นะครับ หนุ่มน้อยหัวใจซิ่งนะครับพี่น้อง มักกะโมรถไถมันก็ นี่ครับ รถไถเขามากินเบิดมื้อนะครับพี่น้อง จอห์นเดียร์ 3036E ครับพี่น้อง ครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอกาสหน้าจะมาเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม